ปัญหาไฟแพงแบบนี้จะเลือกใช้ไฟฟ้าแบบหนึ่งเฟสหรือสามเฟสดี วันนี้เรามี สาม วิธีง่ายๆเท่านั้น หนึ่ง การเลือกใช้แหล่งไฟฟ้า หนึ่ง เฟสหรือ สาม เฟส ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณค่ะ ถ้าเกิดใช้งานเป็นลักษณะบ้านทั่วไป เป็นครอบครัวใหญ่ หรือขนาดกลาง ใช้เป็นไฟหนึ่งเฟสได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆ แนะนำให้เป็นสามเฟสค่ะ แล้วไฟหนึ่งเฟสกับไฟสามเฟสแตกต่างกันยังไง ไฟหนึ่งเฟสประกอบไปด้วยสายไฟสองสายค่ะ สายแรกจะเป็นสายลาย จะมีไฟเข้านะคะ ส่วนอีกหนึ่งสายนะคะ ก็จะเป็นสายนิวทรัลค่ะ การติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งค่อนข้างง่ายนะคะ และการใช้งานก็ไม่ต้องแบ่งเฟสค่ะ นำสายไฟมาต่อที่กล่อง Sumo Box ได้เลยนะคะ และนำไปแจกสายใช้งานได้เลยค่ะ ส่วนไฟสามเฟสนะคะ ประกอบไปด้วยสายไฟสี่สายค่ะ สามสายแรกนะคะจะเป็นสายลาย เส้นที่สี่ก็จะเป็นสายนิวทรัลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไฟสามเฟสจะมีไฟเข้าถึงสามเส้นนะคะ การใช้งานสามเฟสที่เข้ามาไม่สามารถที่จะใช้ได้ตรงๆ จะต้องมีการแบ่งเฟสค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ข้อที่สอง ถ้าเราใช้ไฟในปริมาณที่เยอะ ค่าการขอใช้ไฟหรือมิเตอร์ไฟหนึ่งเฟสจะมีราคาที่ถูกกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขนาด ห้า แอมป์ ค่าขอมิเตอร์จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาท สิบห้า แอมป์ จะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย บาท สามสิบ แอมป์ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ก็จะเป็นไฟหนึ่งเฟสนะคะ ส่วนการขอมิเตอร์ไฟที่เป็นสามเฟสนะคะ สิบห้า แอมป์ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท สามสิบ แอมป์ จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย การขอมิเตอร์ก็จะแตกต่างกันด้วยค่ะ คุณควรที่จะเลือกใช้ให้เหมาะสม ข้อที่สาม เป็นข้อที่หลายๆคนสนใจค่ะ ก็คือแล้วค่าไฟล่ะ ใช้แบบไหนถึงจะประหยัดที่สุด ค่าไฟถ้าเราดูหนึ่งเฟสกับสามเฟสนะคะ หนึ่งเฟสเนี่ยก็จะมีค่าอัตราก้าวหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด บาท แต่ถ้าเป็นไฟสามเฟสก็จะถูกกว่าหนึ่งเฟสเล็กน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกใช้ให้เหมาะสม การใช้ไฟสามเฟสอาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะทำให้ค่าไฟของคุณเนี่ยประหยัดได้ค่ะ ไฟหนึ่งเฟสนะคะ แล้วหลายคนเนี่ยอาจมีคำถามว่า แล้วใช้ไฟสามเฟสต้องมีการ balance เฟสด้วยหรือเปล่า ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมิเตอร์ไฟสามเฟสนะคะ เป็นแบบดิจิตอลแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้ไฟของคุณนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ